ขอทำความนอบน้อมกับพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ ขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็ นำนะครับวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพลารามนะครับ เป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นของวัดจัดสร้างนะครับ ผมโอเคนะครับ วันนี้นะครับมาดูเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นะครับผม เป็นทั้งแก้และทั้งกันนะครับ เคยลงให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับบอกรายละเอียดแล้วครับ ข้างบนนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนี่ก็คือยันนะนะครับณเมตตาหรือณเศรษฐีนะครับ อุนะครับ ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ อุเนี่ยครับ ดูนะครับ อุคือหัวนะครับ เห็นไหมครับ การม้วนหัวนะครับ จะเหมือนเลข6นะครับ เลข6แต่ยันนะนะครับ ยันนะนะครับผม ดูนี่ยันนะ เห็นไหมครับนะปึ๊บ แล้วก็มาหัวมาเสร็จมานี่ปึ๊บมาขยับมานี้นะครับ แล้วก็มาวนขึ้นไปนะครับ นี่คือยันนะนะเมตตานะครับ ไม่ใช่ยันอุนะครับ ยันนะนะครับนะเมตตานะเศรษฐีนะครับ ส่วนนี่นะครับคือยันอุนะครับ เบิ่งเลยนะครับ เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ม้วนหัวปึ๊บปั๊บนั่นนะครับ นี่คือยันอุนะครับ อุนะครับ อุมหาอุดนะครับ โอเคนะครับผม แล้วมาดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ดูข้างๆนะครับ เห็นไหมนะครับนี่ นะครับ นี่คือแผ่น ตะกั่วนะครับ แผ่นตะกั่วนะครับ รีดนะครับ แล้วก็ เข้าประกบขึ้นรูปนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้ปราบมารนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกเบี้ยแก้ปราบมารนะครับ เบี้ยกรรมการนะครับ นี่นะครับ กรรมการนี่กรรมการนะครับ มาดูรายละเอียดข้างหลังนะครับ ข้างบนนะครับ เป็นณเศรษฐีนะครับณเศรษฐีณเมตตานะครับณเมตตาหรือณเศรษฐีนะครับ มหาราบนะครับ แล้วก็เมตตานะครับ ผมถือว่าเป็นส่วนมากยันนะเนี่ยยันตัวเนี้ยจะเป็นใช้ลงยันนะหน้าทองนะครับ ผมนี่นะครับ ยันนะนะครับ ยันนะนี่คือยันพระปัทยะนะครับ ยันพระปัทยะก็คือปราศจากอุปัติอันตรายทั้งปวงนะครับผม แล้วก็สมปรารถนามหาลาภด้วยนะครับ นี่ครับหนุนนะครับ ชื่อหลวงพ่ออะไรเซ็นหลวงพ่อคือหนุนนะครับ หนุนชีวิตหนุนดวงนะครับ หนุนบารมีนะครับ หนุนกำลังใจนะครับ ผมนี่นะครับ นี่ปราบมารนะครับปราบมารนะครับปราบมารทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ นี่กรรมการนะครับ เป็นเบี้ยกรรมการนะครับ เบี้ยกรรมการนะครับ เบี้ยแก้รุ่นปราบมารกรรมการนะครับ ผม ก็ นะครับจำนวนเดี๋ยวมาดูข้างนี้ก่อนที่นะมะพัทธะนะครับนะมะพัทธะคือหัวใจแม่ธาตุหรือนอบน้อมนะครับนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับผมก็ครอบจักรวาลนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดตามครูเลขครูยันก็จะเป็นว่า หนุนธาตุนะหนุนธาตุนี่ครับผม นะมะอะอุคือคาถาเรียกนะครับมันขาเร่งนะครับคาถาเร่งแล้วก็เรียกด้วยนะครับเป็นมหาลาภนะครับมหาลาภนะครับเมตตามหาเสน่ห์และป้องกันนะครับผม ครอบจักรวาลนะครับ เบี้ยกรรมการนะครับเขาเรียกว่าเบี้ยแก้รุ่นปราบมารนะครับเบี้ยกรรมการจำนวนการจัดสร้างนะครับ12นะครับ12ลูกนะครับ12ลูกนะครับผม12ลูกก็ประมาณนะครับ ความโตไม่รู้ว่าเห็นไหมครับผมพยายามนะครับ ผม นี่นะครับคีบแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ความกว้างนะครับนี่นะครับประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะครับก็2.8นะครับ 2.8 เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับแล้วมาวัดฝั่งนี้กันนะครับความหนานะครับความสูงนะครับ นี่ความกว้างไปแล้วนะความสูงนะครับความสูงให้ดูนะครับ ความสูง นะครับ 3.5 3.5 3.5 3.55 นะครับมิลลิเมตรเซนติเมตรนะครับผม ถ้าอ่านตรงนี้ก็คือว่าสเกลจะไปตรงตัวเลขตัวไหนก็อ่านเป็นหน่วยนั้นนะครับเอาตัวเบ็ดเสร็จเลยนะครับก็ 3.5 นะครับเซนติเมตรนะครับความสูงนะครับส่วนความหนานะครับความหนาขององค์ นี่นะครับก็ 1.8 นะครับ โอเคนะครับผมเป็นเบี้ย แก้นะครับรุ่นปราบมารกรรมการครับการจัดสร้างก็12นะครับ12 ตัว12ลูก12องค์นะครับถ้ากล่าวผิดก็ขออภัยนะครับเป็นรายการวัดจัดสร้างนะครับ รายการออกนี้ออกเมื่อปีปริวาสนะครับปริวาสกรรม ที่ผ่านมา18 กันยาไอ้พูดผิดนะครับ18 กรกฎานะครับถึง18ถึง27 กรกฎาคม66นะครับก็เพิ่งที่ผ่านมาเองนะครับเบี้ยแก้นะครับเป็นรุ่นแรกบอกเลยว่าเป็นของรุ่นแรกของวัดจัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะครับผมที่วัดจัดสร้างโดยตรงนะครับโอเคนะครับยังมีอะไรก็ฝากแอด ID Line นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แอด ID Line มานะมาคุยกันนะครับเบี้ยกรรมการนะครับมีลูกเดียวนะครับผม ฟิตมาทำข้อมูลนะครับผมทำมาให้พี่ๆน้องได้รับชมรับฟังนะครับเป็นของวัดจัดสร้างนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม